แบมแบมออกรายการ Food Talk ดันแบมแบม on Food Talk เป็นคำฮิตติดเทรนด์เรียกว่าทำเอา Twitter ฮอตติดเทรนด์ไปเลยค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อแบมแบมกันพิมุกภูกุลหรือแบมแบมGOT7ที่เพิ่งได้ comeback ร่วมกับเพื่อนๆร่วมวงอย่าง GOT7 ปล่อยมินิอัลบั้มใหม่ GOT7 พร้อมเพลง title นานานาออกมาให้แฟนๆติดตามกัน ซึ่งล่าสุดนี้เจ้าตัวได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Variety Food Talk ซึ่งภายหลังจากที่รายการออกอากาศไปนั้นก็ทำให้เหล่าอากาเซ่แฟนคลับแชร์โมเมนต์ต่างๆของหนุ่มแบมแบมในรายการ Food Talk บน Twitter กันอย่างมากมายค่ะ จนทำให้แบมแบม on Food Talk เป็นคำฮิตติดเทรนด์ Twitter ไปเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มแบมแบมก็เพิ่งรับบทชาวประมงจำเป็นในรายการ City Fisherman 4 หรือ The Fisherman and the City ซีซั่นที่ 4 ซึ่งด้วยความน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นธรรมชาติของหนุ่มแบมแบมที่ใครเห็นเป็นต้องรัก ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆได้แชร์โมเมนต์ต่างๆของแบมแบมจากในรายการ พร้อมติดแฮชแท็กถึงหนุ่มแบมแบมจนติดเทรนด์ Twitter ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ และนอกจากนี้ค่ะความปังของหนุ่มแบมแบมก็ยังส่งผลให้ในทุกช่องทางโซเชียลสูงมากมาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มก็มียอดติดตามทะลุหลักล้าน และการไปออกรายการ Food Talk ทางช่องหลักอย่าง SBS ก็ทำเอาบรรดานักแสดงเกาหลีถึงขั้นอึ้งไปตามๆกันเลยค่ะ โดยแบมแบมได้เปิดเผยว่ายอดติดตาม Instagram ของตัวเองประมาณ 16.7 ล้านคน ยอดการติดตาม Twitter อยู่ที่ 11 ล้าน แล้วก็มียอดผู้ติดตามทาง YouTube มากกว่า 1.49 ล้านคนค่ะ ส่วนยอดคนฟอลใน TikTok ของแบมแบมนั้นก็ยังสูงปรี๊ดถึงระดับ 3.1 ล้านคน และแบมแบมยังมี Account Twitter ที่เป็นของค่ายเปิดให้อีกหนึ่งอัน ซึ่งมียอดผู้ติดตามสูงถึง 1.2 ล้านคนเลยค่ะ และรายการ Food Talk ที่แบมแบมไปเป็นแขกรับเชิญใน EP 3 ก็ทำเรตติ้งได้ดีมากกว่า EP 1 และ EP 2 เรียกว่าช่วงนี้แบมแบมมาแรงจริงๆค่ะ คนเกาหลีเอ็นดูมากๆ ใครได้รู้จักแบมแบมก็อดที่จะหลงรักแบมแบมไม่ได้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ